นี่น้องรจนานะฮะนี่ก็จวน จวนคลอดแล้วครับน้องรจนา นะฮะรจนานี่เป็นอีเห็นข้างลายสายใต้นะฮะ นะครับนมตั้งเต้าแล้วนี่ก็จะใกล้คลอดแล้วรจนา นะครับอีกไม่เกินหนึ่งเดือน นะฮะ ผสมเรียบร้อยนะฮะ นี่ มันย้อนแสงนะครับ เขาไม่ยอมว่าเขาจะนอนข้างบน ท้องโตแล้วฮะ นมตั้งเต้าแล้ว นะครับ พอดูนมหน่อยลูก มานี้มานี่มาทางนี้มา นี่นะเปื้อนหมดนะฮะ เพดงเพดาน อันนี้ก็คือเห็นข้างลายสายใต้นะฮะ รจนา เนี่ยครับเขาจะไปนอนข้างบนก็ไม่ยอมลงมานอนข้างล่าง ทำกินเก่งเก่งรจนา กินกล้วยเจ็ดแปดลูกอะครับ ส่วนคลอดแล้วเหมือนกัน อยากเห็นหน้านี่ลูกรจนาจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นไงอยากเห็นจังเลย โอเคนะครับไปแล้ว